สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาทำบุญวัดหว้าเอนเนาะค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเศียรปู่เพิ่นหักลงมาเนาะค่ะสิพาไปเบิ่งเทิงๆเนาะ บุญกุศลที่เจี๊ยบได้มาทำบุญวัดหว้าเอนมื้อนี้เจี๊ยบขอยกให้พี่น้องทุกคนที่มาเห็นคลิป ขอให้พี่น้องทุกคนมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะงวดนี้แต่เจี๊ยบได้จุดธูปข้างบนไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ หลังจากที่เฮาไหว้พระข้างล่างทำบุญถวายสังฆทานข้างล่างเสร็จ จุดแรกที่เฮาสิพ้อก็คือศาลตายายเนาะค่ะ เฮาสามารถมาขอโชคขอลาภกับตากับยายได้เนาะค่ะ ขอหน้าที่การงานขอโชคลาภได้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณถนนขึ้น มันก็สิคุคุแหน่แต่ว่ามันก็สามารถเอารถขึ้นมาได้อยู่ค่ะ บริเวณขึ้นวัดสิมีอยู่สองทางเนาะค่ะ ทางนี้สิขึ้นไปกะสิพ้อองค์ปู่ขาวแล้วก็องค์ปู่ดำ เฮาสามารถไปสักการะไหว้องค์ปู่ขาวปู่ดำได้เนาะค่ะ พอเฮาย่างขึ้นมาสักพักเฮาก็สิพ้อศาลปู่ขาวปู่ดำเนาะค่ะ ปู่ขาวปู่ดำมีความเชื่อว่าเป็นทหารเป็นบริวารของปู่เพชรภัทรรัตน์เนาะค่ะเนาะเฮาสามารถมาขอโชคลาภกับปู่ขาวปู่ดำได้ค่ะ บรรยากาศรอบๆวัดก็สิเงียบแน่เนาะค่ะบ่ค่อยมีไผมาถ้าเป็นมื้อปกติ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็คนก็สิหลายแน่เนาะค่ะ แต่ว่าก็แนะนำมามื้อปกติดีกว่าเนาะค่ะเนาะสาธุสาธุสาธุ อันนี้ก็องค์ปู่ขาวปู่ดำเนาะค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายบริเวณรอบๆให้เบิ่งเฮากะย่างไปเรื่อยๆก็สิพ้อบ่อน้ำทิพย์เนาะค่ะ อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวเนาะบ่อน้ำทิพย์ก็สิมีนาคสีขาว ความเชื่อส่วนตัวก็คือเป็นองค์แม่ย่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปไหว้แม่ย่ากันเนาะค่ะ ทุกทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง แต่เจี๊ยบเชื่อว่าผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็สิได้จั่งซั้น ถ้าเฮามีแรงศรัทธา เชื่อว่าเฮาสิประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เฮาคิดไว้เนาะค่ะ อันนั้นปู่ขาวปู่ดำก็คือจุดที่สองที่เฮาสิกราบไหว้ อันนี้จุดที่สามค่ะ เชื่อว่าเป็นองค์แม่ย่าเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อไผมัน เฮาก็สามารถมาขอพรแม่ย่าเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องความรักได้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปู่เพชร ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วล่ะค่ะ ที่เศียรปู่เพิ่นล้มลงมา ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นศาลาปู่เพชรเนาะค่ะ ความเสียหายก็หลายเติบอยู่แหละ กะเศียรเพิ่นก็หักลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ มันก็เป็นตาหักอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่างเพิ่นบอกว่ามันบ่มีลวดข้างในเนาะ ผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากทำบุญกับวัด หรือว่าอยากร่วมบุญซื้อกระเบื้องซื้อปูนก็มาได้เนาะค่ะตอนที่หักก็สิมีเศียรปู่แล้วก็องค์แม่ย่าค่ะ กะเลี่ยงๆทางขึ้น เมื่อกี้เพิ่งไปเหยียบของช่างเพิ่นมา
โต๊ะโต๊ะโต๊ะผมทำเนี่ยโต๊ะวางตรงเนี้ยแต่ว่ามันมีโต๊ะใหญ่กว่าไหม
ก็จะมีเศียรแม่ย่าค่ะ ที่หักไปเนาะ นี่ก็จะเป็นความเสียหาย